ปีลมได้
สามสิบปลายสี่สิบปลายก็ได้
เออเข้าหาซิปลมได้บ่
ได้
ได้เนาะ
โดยกับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่องของสนุกสลาวคือเก่าอีกแล้ว โดยเมื่อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสนุกสลาวนี่ก็จะได้เดินทางมาทางสาวโสดเนาะเชิงสาวโสดคนนี้ทางสนุกก็ยังไม่ทันฮู้ชื่อเสียงเรียงนามแล้วก็ยังไม่ทันฮู้อายุของเพิ่นเนาะโดยก็เป็นอะไรก็จะพาพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านก็เข้าไปโอบไปลมไปสอบถามชื่อเสียงเรียงนามทางสาวโสดเฮาเนาะเพราะว่าทางสนุกก็หาก็ได้เดินทางมาครั้งแรกเด้อเนาะ โดยก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางสนุกเด้อสิ่งสำคัญกันอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ทางสนุกแน่เนาะเพื่อมีรายได้เข้ามาทางสนุกหรือว่ามีกำลังจิตกำลังใจได้อีกคลิปต่อไปเนาะโดยก็เป็นอะไรก็เพื่อบ่เป็นการจักษาเสียเวลาเนาะก็เดินทางเข้าไปหาสาวโสดเลยตอนนี้ก็เป็นเวลา ตอนสองโมงเนาะฝนก็ใกล้จะตกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าไร่เข้านาเนาะก็ก้มเก่งไปแล้วอีกประมาณเดือนกว่าก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็หน้าพ้นแน่เนาะก็จะขอเฮอทาง พี เอฟ ซี ทุกๆท่านก็จะพ้นตกเนาะ ยุงก็หลายก็รักษาสุขภาพนำกันเด้อเนาะก็เยอะพาพ่อแม่พี่น้องก็เข้าไปโอบไปลมทางสาวโสดเฮาเลย ถ้าสนุกว่าผิดพลาดประการเลยก็ขอโทษขออภัยกับ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อเนาะก็คลิปนี้ทางสนุกก็ได้มากับทีมงานของไอทิดอ่องคือเก้าเสียงก็เยอะแบบฮูแซวแน่เนาะก็ ปะเข้าไปหาทางสาวโสดเฮาเลย โดยสบายดีเด
บ่
โดยสบายดี
้อ
สบายด
เด้อ
ี
โดย
สาวคนใหม่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ก่อนอื่นก็
อนุญาตถามชื่อชื่อหยังอ้อ
ชื่อลัคกี้
น้องมีอายุจักปีแล้ว
สาวลักกี้
แปด
อายุสิบแปดปี
อืม โดย
ป้าสาวลักกี้บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง ผู้จบผู้งามผิวขาว สาวลักกี้โสดบ่เจ้า
โสด
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่น ร้อย
นี่พี่น้องเอ้ยโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องลักกี้มีไอ้น้องจักคนอยู่เฮือน
มีสองคน
สองคนจะเป็นลูกสาวคนที่เท่าไหร่
แม่น สละ
ลูกสาวละ
แม่น
อืม
ว้าตอนพี่น้อง
มีเอ้ยบ่หรือมีอ้าย
มีแต่อ้าย
อืม
มีอายหนึ่งคน
แม่น
เจ้าอยู่เฮือนกับใครจ๊ะ
อยู่เรือนกับแม่
กับแม่ พ่อได้จ้ะ
พ่อไปวิละ
ไปวิละไปเวียก
แม่น
โอ้ เนาะมาอันนี้มาลิ้นน้ำหมูบ่นี่เคยบ่แม่นบ่เฮือนจ้ะ
แม่นมาหลิ้น
มาลิ้นเนาะ คิดว่าเฮือนบ้านอยู่ไสกับบ้านเจ้า
อยู่คุ้มสาม
บ้านคุมสาม
แม่น
สาวคุมสาม
ผู้สาวคุมสามสาวเชโน่พี่น้อง
แม่น
อยากมาดำนาโนนมาเด้ออ้ายมาดำนาโนนนี่มีเพลงได้พี่น้อง
ไม่โนนแล้วช่วงนี้ก็ฝนตกหลินอยู่
ฝนแห่งตกลิ้นอยู่มันมีอ่างอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
แม่น
อืม
มาโสดเคยมีแฟนบ่
ก็เคยมี
เคยมี แต่เดี๋ยวนี้โสด
แม่น แม่น โสด
อืมเจ้า
สูร้อยเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์
จะมีส พันเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้ยโสดแท้โสดว่า
โดย โดย
จะมีสเปคในใดอยากคุยผู้บ่าว จะมักคนแบบใดผิว สีผิวแบบใด
ก็แนวใดก็ได้ขอแต่ว่าสูง
อืม
สูง มักคนสูงกว่าเจ้าหน่อยหนึ่ง
แม่น แม่น
แมตรเท่าหกสิบขึ้น
ถ้าว่าหนุ่มๆจะเข้ามาลมเจ้า
ร้อยหกสิบปลายก็ได้ หึ
เจ้ามักอายุจักปีเจ้าอยู่
อืม
ประมาณสิบแปด สิบเก้าประมาณนี้
น้องลมผู้บ่าวอายุจักปีหาจักปีลมได้
สามสิบปลาย สี่สิบปลายก็ได้
เออเข้าหาสิบลมได้บ่
ได้
ได้เนาะ
แม่น
ลมเบิ่งเนาะคบเบิ่งก่อน
โดย
เคยบ่คบอายุหลายปานนี้
บ่ บ่เคย
ครั้งแรกที่เปิด เปิดใจเพื่อจะคุยในนี้
แม่น แม่น
เอา โอ้ยโอ้ยพี่น้อง เป็นโอกาสแรกครั้งใหม่สำหรับ น้องยังเกาะชื่อยังไงเกาะ
ชื่อลัคกี้
ชื่อน้องลัคกี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
สาวเซโนมื้อนี้ฮะพบพ่อสาวเซโน
ไม่ได้ไป
โดย
บัดนี้ผู้บ่าวซักหลอกซักลายคุยได้อยู่บ่จ๊ะ
ได้
ได้บ่มีปัญหาเนาะเรื่องตัวลายพอแต่นิสัยดีบ่
แม่น แม่น
นิสัยดีเนาะพี่น้อง เออมักผู้บ่าวรุ่นใหญ่พี่น้องเอ้ยมักภาษาภาษาที่ดูแลได้ ผู้เคยคบมาก่อนน่ะผู้บ่าวสำคัญบ่
แม่น
เออก็เลยแยกทางกันไป มันยังบ่จักสายซอยเฮ็ดซอยหาหยัง อืมๆๆน้องลัคกี้ ครั้งแรกมาออกคลิปนี่
แม่น คลิปแรก
ครั้งแรกเลยคลิปแรกอีก
แม่น
<laughs> เขินบ่
ก็เขินๆอยู่
เขินๆอยู่ ก็ถือว่าโอเคเด้
น้องไม่สั้นเนาะ
แม่นบ่ได้ย้านว่าบ่ได้
โดย
คุยปกติแล้วน้องคนอยู่
เจโน
เซโนในเมืองและเซโนเนาะเมืองเทศบาลเมืองอุทุมพรกับเซโนเป็นจุดใจกลาง
แม่น แม่น
เมือง อืมอยู่บ้านอยู่เฮือนเฮ็ดหยังนั่นล่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่อาชีพนะ
บ่ บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดเวียกช่วยแม่
บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดเวียกช่วยแม่
แม่จะเฮ็ดเวียกไปแล้ว
พ่อแม่เฮ็ดเวียกงานหยังซะ
เลาเฮ็ดของกินขาย
เฮ็ดของกินขายเป็นแม่ค้าบ่หรือแนวใด
อืม
แม่น เป็นแม่ค้า
เปิดร้านขายของบ่
อือ ขายอยู่ตลาด
โอ้เฮ็ดอยู่เรือนแล้วก็ไปขายอยู่ตลาด
แม่น
ตลาดใหญ่ตลาดเซโนพู้น
แม่น ตลาดจีน
โอ้ตลาดจีนตลาดจีนคือตลาดทางแบ่งพี่น้องตลาดทางแบ่งปิ้งไก่นี่แหละมีทั้งปิ้งไก่แล้วก็มุมหนึ่งก็เป็นตลาดร้านขายเครื่องขายของต่างๆเนาะเอิ้นว่าตลาดจีน
แม่น แม่น
หรือว่าตลาดใหญ่ เซโนนั่นเองอืมเจ้าขนเครื่องขนของช่วยแม่บ่
แม่น
กลางเว็นตอนเช้า ซำนี้เราขาย
เลาขายแต่ตอนเช้า แล้วตอนแลงเลาไปตลาด
เอ้าแล้วเริ่มไปจักโมงนะเราไปเปิดร้าน
เลาไปหกโมง
หกโมงเช้าไปเปิดร้านขายเครื่องขายของ
แม่น แม่น
ซำนี้เราปิดแล้วบ่ซำนี่เวลาช่วงบ่ายนี่นี่
เลามาประมาณสิบเอ็ดสิบสองโมง
โอ้แสดงว่า
ตลาดแรงเพิ่นไปลงขายบ่
อือ เลาไป เลาไปแต่ตอนแลงไปซื้อของกินอยู่ตลาด
โอ้
อืม
เฮ็ดของกินส่งเขา
แม่น
ช่วงบ่ายช่วงแลงนะ
อือ บ่ บ่ บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดแต่ตอนแลงแล้วมื้ออื่นเช้าไปขายหั้นนะ
อ๋อ
ตอนแรงไปซื้อเครื่องมาไว้เฮ็ดตอนเช้า
แม่น
อืม
คือแสดงว่าช่วงนี้เราเตรียมเครื่องของเตรียมไปขายมื้อนี้แม่นบ่
แม่น
อื
ส่ำนี้เรายังทันไปตลาดประมาณสามสี่โมงเราไปตลาด
ม โอ้ลงตลาดแล้วก็มาเตรียมเครื่องช่วงแลงช่วงเช้าเพื่อขายต่อ
แม่น แม่น แม่น
เฮ็ดแบบนั้นตลอด
แม่น ตลอด
มีไร่มีนาเฮ็ดอยู่บ่
มีแต่ว่าให้ป้าเฮ็ด
ให้ โอ้ให้แม่ป้าเฮ็ด
แม่นแล้วให้เลาเอาข้าวให้
เพิ่นแบ่งข้าวให้
อืม
ปีหนึ่งได้หลายปานใดเพิ่นแบ่งให้
ประมาณสามสิบ ซาวห้า
โอ้บางปีได้หลายก็ฮอดสามสิบสอบเพิ่นให้
แม่น
เอาค่าหนาบ่นี่นะ
ปีได้น้อยก็สิประมาณยี่สิบห้าสอบ
หึ
เพิ่นเฮอค่าหนาเนาะ
แม่น
ค่าไร่ค่านา
โดย
โอ้บ่ได้ออกเฮ็ดจักปี
บ่ได้เฮ็ด
ส่วนหลายก็มีแต่เขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้
แม่น
แม่ก็ค้าขายพ่อไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อนอื่น
อยู่วิละ แม่น
วิระบุรี
เฮ็ดเวียกนำลุง
เออมีแต่ผู้หาเงินหาหยังเนาะ
อือ แม่น
อ้ายจะได้ซะ
อ้ายก็ไปเฮ็ดเวียกนำพ่อ
แน่ยังลูกสาวหล้าอยู่กับแม่
อยู่
แม่น อยู่สองคน
ไปไสบ่ได้เดี๋ยวนี้ฮะ
ก็ไปได้อยู่
ไปไสได้ไปเมืองไทยเคยไปบ่
อื้อ บ่เคย
ยังบ่เคย
แม่น
ถ้ามีผู้บ่าวมักฮักในอนาคตนี่เจ้าสิไปได้บ่ไปหลิ้นไปยามหรือหยัง
ไปได้
ไปได้
แม่เยอะไปอยู่บ่บัดนี้
ไป
ลูกสาวเดียว
อยู่เจ้าเดียวจำเนาะ
ยันว่าห่วงเนาะ
แม่นแม่น
พ่อก็ฮักแม่ก็ฮักเดียวไปไสบ่ได้เลยไปได้อยู่เนาะเพิ่นบ่ได้ว่าปานนั้นแต่ว่าต้องมีหมู่มีคู่หรือคนที่เพิ่นไว้ใจไปนำ
เลย ไปนำ
แม่น
ในนั้นเออ
แต่ตอนนี้น้องยังเห็นอยู่บ่
ออกแล้ว
ออกแล้วเซาแล้วหยุดแล้วเป็นหยังคือหยุดเรียนย้อนเศรษฐกิจในเรือน
อืม
บ่เข้าห้อง <laughs> แล้วบัดนี้แม่รู้แล้วแม่ให้ออก
ครอบครัว <laughs> ย้อนเศรษฐกิจ
แล้วเลาบ่ให้เข้าเลย
เออ
อืม
แม่บ่ให้เข้าแม่ให้หยุดย้อน
แม่น
การเงินการงานบ่
แม่น แล้วก็
เออย้อนเศรษฐกิจแม่ก็ให้ออกหาเงินฝืดหลายเนาะ
แม่น
เออโอ้บ่ได้อยากเรียนต่อติ
ก็อยากเรียนอยู่
โอ้เป็นหยังญ้อนบ่มีเงินก็เลยบ่จักทางสิไปต่อได้
มีแต่ว่าแม่เลาบ่ให้เข้า
ให้หยุด
แม่น เลาย้านบ่เข้าห้อง
เราย้านไปทางอื่นเป็นห่วงลูกสาวล่ะพี่น้องเอ้ยอ่าโธ่เนาะสาวลัคกี้
แม่น แม่น
สาวโสดพี่น้องผู้บ่าวทางใดได้สิจีบผู้บ่าวคนไทยล่มได้บ่
ได้ได้
ได้จะเว้าเจ้าเขียนได้บ่ภาษาไทย
ได้ เขียนได้
สะดวกแชทหรือสะดวกโทรเลยเจ้า
สะดวกแชต
แชทก่อน
โทรก็ได้
โทรก็ได้เห็นหน้าเห็นตา
โดย
อ๋อโอ้ไหวพร้อมอยู่ได้เนาะ
อือ
คุยนี่สิคุยเฮิงบ่ได้สำหรับเจ้า
คุย
สามปีสี่เดือน
อยู่สองเดือน
โดนโดนก็ได้
โดนๆก็ได้แบบด่วนๆได้บ่
ได้ได้
สักสามสี่เดือนนี่
ไม่ด่วนได้นั่นน่ะด่วน
ได้
ได้
แบบถิดช่องถิดด่วน
โอ้ยพูดแล้วนะเหมือนตะก้อน <laughs> รู้จักบ่พ่อใหญ่ก้อนเจ้าเคยเห็นคลิปแล้วบ่
บ่
บ่เคยเห็นเนาะอาบ่จักก็ดีคือกันรู้จักก็พอได้หัวพี่น้องเอ้ย
แม่น
ไม่เห็นของ
อืม
ฝันลายที่หลายอยู่
อ่าเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย ยันฝันลายบ่เบาแหล่เว้าคันรู้จักตะก่อนยันฝันลาย เออน้องบ่รู้จักบ่เป็นหยัง ถ้า
ต้องขอท่านะ
ถ้ามีผู้อยากมาหลิ้นมายามเจ้าอยู่เรือนนี่รับเพิ่นอยู่บ่ต้อนรับบ่
ได้มาได้
ได้บ่
ได้
โอ้ยินดีต้อนรับเนาะ
แม่น
จั่งว่าผู้บ่าวเห็นแล้วอยากมาแวะเยี่ยมยามมาหาอยู่เรือนพอได้ลึงได้เคย
ทางบ่งอกกันลงมีกว่าเราก็ถ่ายได้
เนาะได้เนาะ โอเคจ้ะอ่า
แม่มาทำแหลกมา
สาวแม็กกี้พี่น้องเอ้ย
มามาคนอาจารย์นะพบเนี่ยแม่นะ นะเฮ็ดอะไรนะ
ยินดีต้อนรับเสมอ
แม่น
แต่ว่าต้องให้นัดก่อนเนาะ
แม่น
โดย
เดี๋ยวมาบ่เจอไผ
เออแม่น
บ่ฮู้ทางเข้าเด้ เออๆๆอยู่กับแม่สองคน
นัดก่อนลงหน้าเนาะ
พ่อสิวนมาเดือนหนึ่งจักเทื่อ
เดี๋ยว
มาบ้าน
เราหากับเมื่อหวังเมื่อวานนี่
เดือนละครั้งบ่เรามาหา
สามสี่เทื่อ
เดี๋ยวเอานะ
ทุกอาทิตย์วะ
บ่
ยันว่าวันหยุดทุกวันอาทิตย์แล้วเรามา
เอา
มื้อวานนี่เมื่อวานซืนนี้เราลงมาเอารถให้พ่ออยู่สะเอ้ยให้ลุงอยู่สวรรค์
โอ้
แต่เรามานอนอยู่เฮือนคืนหนึ่งแล้วเราก็เมื่อ
บ่
แม่น
เออๆๆมายามแล้วก็เมื่อ พี่น้องเอ้ยเป็นหยังคือว่ามายามแล้วก็เมื่อ มีเวียกมีงานมีเวียกก็ลงมาเนาะ
แม่น
แล้วเราก็ขึ้นไปเราบ่อยากเอาลูกสาวเราขึ้นไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นบ่
อืม
ยันบ่มีผู้อยู่นำแม่
แม่น
เออ มาเปิดใจจะได้ได้ลูกเขยแล้วนี่
เนาะ
อ่าจะได้ไปสิได้ลูกเขยแล้วนี่ อืม แต่ละมื้อไปใช้เจ้าดินนำหมู่คู่
แม่นดินน้ำหมูคู่
อยู่ ยังบ่จักสันทาน
บ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานบ่
ลากกระทาย
บ่
บ่ได้ไปสมัครหรือจั่งใด
นี่ไงเลี้ยง
แม่น
เรื่องเนาะกล้องข้อย
นี่ก็ สะท้อน
โพดหยังวะ
คนบางงานในกีฬาอย่าง
อ้าโธ่ <laughs> สาวลัคกี้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเจ้าเอาไว้แต่มันงามที่เราไม่เห็นอยู่
เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดหน่อย
ลูกสาวหล่าลูกสาวเดียวในเรือนอีก
แม่น
เออโธ่ ห้องใดก็จะออกโรงเรียน
มห้า
มห้า
แม่น
บ่จบซ้ำ
กินแห้งกินแห้ง
หยุดก่อน แม่หาลูกเขยให้แม่แล้วบัดนี้
แม่นหาอยู่
อืมหาอยู่ สูบยาตวดๆก็มักอยู่บ่
อืม
บ่มักคนสูบยา
บ่
กินเหล้ากินเบียร์
กินให้กินอยู่
อ๋อ
กินได้อยู่บางเวลา
ได้แม่น
กินกินได้หลายบ่ดูกินหน่อยหนึ่ง
กินหน่อยหนึ่งกินได้บ่หลาย
กินบางเวลาตามเทศกาลเนาะก็ห้ามบ่ได้ดอก เทศกาลกินคันไปลิ้นซุมื้อนี่ก็โย่ บ่ไหวคือกัน เป็นคนเงียบๆเป็นจั่งใดน้อบ่ลึงนี่บ่ถ่ายนี่บ่คือว่าเงียบ
บ่ลึง
บ่ลึงเนาะปกติเว้าหลายบ่
แม่น ก็เว้าหลายอยู่
เว้าหลายอยู่เออ
ลายสำเร็จลายอยู่
เว้าเก่งอยู่เนาะ
แม่น
มื้อนี้เพิ่นมาเจอที่น้องเพิ่นบ่ลึงกัน มาเห็น
เอาเขินเด้
ตั้งกล้องใส่โลดเขินบ่
เขินกล้อง
เขินกล้อง
ยังคืนอยู่
เราไทยในการรับของไทย
เขินสาวผู้ไทยเด้อบ่ย่างวนไปวนมาอยู่บางทีไปลงทุ่งก็บ่ลง
อย่างเป็นว่าจนนักค้าสะเทือน
น้องลัคกี้ พี่น้องเอ้ยบ่เคยไปเมืองไทยซ้ำ
แม่นบ่เคยไป
เคยไปเล่นไปเที่ยวไสไกลในประเทศลาว
อยู่หลวงพระบาง
ไปฮอดหลวงพระบางเลยเจ้าป๊าเป็นจั่งใดไปหลวงพระบางหึเว้าสู่ฟังเบิ่งดู
ไปหว่างปีใหม่
ปีใหม่ลาวนี้
แม่น
เป็นจั่งใดไปหลวงพระบางเว้าสู่ฟังเบิ่งดูเห็นหยังแหน่
ไปตาดกวางสี
เออไปเนี่ยมันไม่ได้เห็นหน้ากล้องไปหาเขาไป
ตาดกวางซีเป็นจั่งใด ข้อยบ่บ่เคยไปจักเทื่อ
เออ
อ้ายบ่เคยไปจักเทื่อใด
บ่ มาแล้ว
มีหยังหลิ้นอยู่พู้น
มันมีน้ำตกตาดแล้วก็มีร้านอาหาร
น้ำตกตาด
แม่น
ร้านอาหาร
แม่น
เฮ็ดอยู่ในน้ำบ่ร้านอาหารน่ะ
บ่
เอออยู่ถึง
แยกเป็นร้าน
แยกเป็นร้านบ่ได้ขี่สลิงบ่เจ้าจี๊ด
อืม
อื้อเราย้าน
จี๊ดมีบ่ ย้านบ่
แม่น
ย้านความสูง
แม่น
คิดว่าย้านผู้บ่าวบ่มักบ่แม่นเนาะ
บ่บ่ย้าน
บ่ย้านอีก <laughs> ย้านย้านขึ้นสูงๆหั้นย้าน
แม่น
เออย้านผู้บ่าวบ่มักก็ยังคืออยู่ย้านความสูงอันนี้
เชิญเจ้ามัน
มีหยังที่เจ้าย้านเนาะ
บลับลอย
ย้านผี
ย้าน ย้านผีเออบ่ย้านติคนเนาะ
บ่ บ่ บ่ย้าน
บ่ย้านนำคนนี่คนซื่อๆบ่ได้ย้านดอกย้านผีแม่นความลาวมันสิมาหลอกเราคันคนก็หลอกก็สิย้านกันนะข้อยว่าแต่ว่าคนก็ห้ามหลอกเด้อ
แม่น แม่น คนห้ามหลอก
หลอกนี่บ่ได้เนาะบล็อกถูกบล็อกแล้วบอกคืน
เนาะถูกบล็อกได้
อืมมีช่องทางการติดต่ออยู่บ่เจ้าได้เล่น
มี
เล่นอยู่เนาะ Facebook
หลิ้น หลิ้น
LINE
LINE บ่ได้หลิ้นแต่เฟซกับแอป
เออผู้บ่าวสิติดต่อได้ต้องมี LINE มีแอปเด้พี่น้องเดี๋ยวที่น้องสิเอาให้เด้อช่องทางการติดต่อเก็บไว้ก่อนน้องเพิ่นสิตื่นโตไว้พี่น้องปล่อยทางนี้ยังบ่ทันได้เนาะ
พวกคิดไม่ได้
โดย
ครั้งแรกถ่ายคลิปเก่งๆเลย
แม่น ครั้งแรก
<laughs>
ดีแต่น้องเพิ่นก็ยังถนัดแน่เนาะคันถ้าน้องเพิ่นมีเรื่องมีแบบว่าอายแน่จะแล่นปบกล้องแล้ว
นั่นนะ เพราะ
แม่นแม่น
<laughs> แบบกับหมู่กับคู่นั่นแขกทางสมให้พาสปอร์ตพาสปอร์ตลาได้สิเป็นผู้บ่าวคุยคุยบ่ได้บ่ภาษาอังกฤษ
ต่อไป ยังทันเฮ็ดซ้ำ บ่ได้ปานใด
บ่ได้ปานใดค
แมุ่น
ยเป็นภา
แม่นภาษาลาวภาษาไทย
ษาไทยเอา เออคือน้องสะดวกทางแชตพี่น้องเนาะหรือว่าอยากโทรก็ได้
แม่น
บ่จังล่ะเพิ่นตอบแชตมาหาค่า
ได้ ตอบ ตอบ
ตอบตอบเนาะแต่ว่าสิตอบบ่ตอบนะ ตอบไม่ดอกเรื่องจอบมาอยู่ทางพี่นะบ่มีปัญหาดอกสิมาเยี่ยมจอบเบิ่งอยู่เด้อคือ
ปลอมบ่
สาว
แม่น
ลักกี้สาวละลูกสาวหลามุนหลายกับบ่ตันขอนเบิดแล้ว
ไปมาเนาะ
นะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ด
ขายง่ายมือเฮ็ดเวียกงานเจ้ามักเฮ็ดหยังในอ่าถ้าเจ้าอยากอย่างหนึ่งเจ้าจะเฮ็ดหยังหาว่าขายเครื่องออนไลน์พนักงานเสิร์ฟ
เสิร์ฟ แม่น แม่น
บ่ย้านเมื่อยบ่
อื้อ เคยเสิร์ฟมาแล้ว
เออ เคยเสิร์ฟอยู่ไสไปเฮ็ด
แม่น อยู่ร้านอาหารบ่อนเก่า
สวนอาหารบ่อนเก่าอยู่ในเซโนนี่
แม่น อยู่แถวแถว อั่น โรง โรงหมอ
โอ้
โรงหมอเมือง
อยู่เซโนพี่น้องสาวเซโนเฮ็ดเวียกแถวนี้ คันมีผู้บ่าวเสนอเวียกให้ไกลๆสิไปบ่ นครหลวงนะ
ไท
มีโลด
บ้านย่าก็อยู่หั้น
มีบ้านย่าอยู่พุ่นอีก
แม่น
โอ้เคยไปหลิ้นอยู่บ่
อยู่เวียงจันทน์บ่
เคย
ย่าง
เคย
บ่โดน
หา
ผู้มี
เมืองไซอยู่นอกพี่พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดไปเมืองหลวงคักบ่
คักอยู่
คักอยู่
แม่น
ได้เห็นหยังแหน่แปลกหูแปลกตาอยู่พุ่น
มันลงผู้เดียวนะครับ
ตึกสูงๆตึกใหญ่
มันบ่ได้ลง
แม่น
ๆ <laughs> รถแล่นหลายๆไปเมืองไทยแฮ่งสิหลายอยากไปหลิ้นอยู่บ่ไปชมอยู่บ่
ลงคนเดียว
อยากไปอยู่
ไทยใด
แม่น
อะไรมาอะไร
อยากไปอยากไปเบิ่งหยังที่สุดในใจเจ้าอยากไปเบิ่ง
ไปเบิ่งทะเล
มีอยู่บ่ อยากไปทะเล
แม่น
อ้าวพี่น้อง เอฟ ซี ผู้บ่าวผู้แพ้วสายเที่ยวทะเล น้องมักเที่ยวทะเลที่น้องนี่มักผู้
<laughs>
น้องอยากไปเที่ยวทะเลยังบ่เคยไปจักเทื่อเนาะ
แม่นยังบ่เคยไปจักเทื่อ
เห็นแต่ในโทรศัพท์
แม่น
อืมอยากไปสัมผัสตัวจริง
มันน้องขาย
อ่าโธ่เอา ก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องลัคกี้เนาะ
โดย
ทางความฮักและก็การงานที่อยากเฮ็ดในอนาคต ตอนนี้ฮะยังแนมหาอยู่แต่ยังบ่ทันไปไสได้
แม่น
ยังอยู่กับแม่
เจ็ด
แม่กับพ่อเจ้าอายุประมาณใดเดี๋ยวนี้
ต้องเอา
จักปีคิดว่า
แม่สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดพ่อเด้อจ้ะ
เห็นบอกว่าไม่เคยใช้บ่ยังฮู้จัก
ไปต่อแสนหนึ่งน้องขายสิ
พ่อเด้
พ่อสามสามสิบเก้า
มีต่อแสนสามขาย
สามสิบเก้าแล้ว
แม่น
ยังหนุ่มอยู่ได้ ลูกสองคน
น้องเนาะตัวแสนหนึ่งมาขายเขาจะขายซื้อ
แล้วก็เฮ็ดเวียก เอา พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่มักฮักหรืออยากคุยอยากแชท ทักมาหาน้องลัคกี้พี่น้องทักทายในช่อง
โดย
YouTube เด้อพี่น้องเด้อ
โดยโดย
คอมเมนต์มาเดี๋ยวเพิ่นสิหาช่องทางการติดต่อให้
โดย
โดย
พูดคุยทำความรู้จักฮักแพง อยากจีบอยากเป็นน้องฮักอยากเป็นลูกอยากเป็นหลานไผ่พี่น้องจัดมาเนาะเออ
โดย
YouTube จัดการให้พี่น้องเอ้ยโอ้ลมกันเบิ่งก่อนมักก็บ่ว่ามาบ่มักก็บ่ว่า ได้ทั้งสองอย่าง
ถ้ามาจวด
ลืมเคยไปก่อนไปมาหาแหว่ได้น้องวะ
โดย
ได้
อืมไป
โดย
ได้
พุ่นกินปลามาพี่กินข้าว
ไปหากัน
ข้าวในลาวยังเต็มอยู่ตอนนี้เออไข่กำลังสิขึ้นเหล้าขึ้นเนียซ้ำ
มา
แม่น
มาตอนเดือนสิบเอ็ดก็ได้เกี่ยวข้าวซอยไม่เท่า
แน่แม่นเพิ่นสิเอิ้นไปช่วยพุ่นแหละน้องลัคกี้สิพาไปเกี่ยวข้าวพุ่นแหละช่วงจักหน่อยนี่
แม่น
แต่ว่าให้ป้าเฮ็ด
วัดกันเรา
ก็ซอยทางป้าก็ได้เนาะ
มันเอาไปใช่
ได้
โดยเพราะว่าทางเพิ่นก็ได้ปันข้าวให้ทางน้องลักกี้นำ
เออ
แม่น
น้องลัคกี้เก่งเด้แต่คลิปหน้าน่าจะบ่เก่งปานนี้ ได้ยินแต่เสียงปากที่น้องที่น้องสิได้โจ๊ะคำถามซำนี้ได้บัดนี้ได้
โดย
โดย
เนาะน้องลัคกี้
โดย
ขอให้ความมักความฮักน้องลัคกี้ พบพ้อคนที่ฮักแท้และจริงจังจริงใจ
โดย
โดย
มาโอ้มาร่วมให้เกียรติน้องพี่น้องเด้อเอ่อทักทายอย่าพาไปเบิ่งจุดช็อตเล่นหลายพี่น้องเนาะมันมีเคยมีเคสกันก่อน บ่ได้หยังอยากเปิดกล้องเบิ่งแต่จุดซ่อนเล่นเข้าห้องน้ำก็อยากไปนำบ่ได้พี่น้องเนาะอย่าพาว่าเดี๋ยวน้องสิบล็อกขึ้นเจ้าก่อน
แม่น
<laughs> ให้คุยแบบให้เกียรติน้องก่อนพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้โจ้ชะนี้
โดยโดย
แม่น จบส่ำนี้
พบกันคลิปหน้าเนาะ
โดย
โดย
โชคดีน้องเอาสบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ